วันนี้นะครับเรามาดูข่าวของฝั่งของเหรียญ BRC ยี่สิบ มั่งอนาคตจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของฝั่งของเหรียญ BRC ยี่สิบ นะครับ ท่านใดอยากจะใช้ในการเก็บเหรียญฝั่งของ BRC ยี่สิบ จริงๆมันก็มีหลายกระดานแหละนะครับ แต่กระดานที่มีเหรียญเยอะที่สุด ผมขอแนะนำกระดาน OKX นะครับ เป็นกระดาน Exchange ที่ช่วยเหลือแหละนะสำหรับการเก็บเหรียญต้นน้ำฝั่งของ BRC ยี่สิบ จริงๆไม่ใช่ฝั่งของ BRC ยี่สิบ ด้วยนะครับ ก็จะมีฝั่งของ Sol หรือ Solana ด้วยนะครับ อันนี้เยอะกว่ากระดาน Bitget แน่นอนทั้งสองหมวดนะครับ สองหมวดนี้คือเยอะกว่านะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเก็บได้นะครับ ก็แนะนำว่ากระดาน โอ เค ก็จะเหมาะกว่าในกลุ่มนี้นะครับ ก็จะมีหลายเหรียญเยอะกว่านะครับ แต่กระดานทาง Bitget เนี่ยเขาก็จะมีเหรียญต้นน้ำแหละนะครับ ที่มันอยู่ในกระดานจริงๆอ่ะเยอะกว่านะครับ ฉะนั้นส่วนตัวผมสะดวกไงก็เก็บอย่างนั้นนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ทั้งสองกระดานไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ช่วงนี้แนะนำว่าให้เก็บโซเยอะๆนะครับ ตระกูลโซอ่ะนะครับ ที่มี backup ดีๆนะครับ เหรียญไหนที่มีเม็ดเงินดีๆ ควรจะเข้าไปนะครับ เพราะว่าผมว่าน่าจะให้ผลตอบแทนมากกว่า BTC แน่นอน ปัญหาอย่างนี้นะครับ วันที่คุณแกรี่เนี่ยโดนแฮ็กบัญชีเนาะ ก็ทำให้มีการชำระบัญชีมากกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ สามร้อย ล้านดอลลาร์ ขณะที่ Bitcoin ทิ้งไปประมาณ สามพัน ดอลลาร์ในไม่กี่นาทีนะครับ ก็เนื่องจากว่าร่วงแรงนะครับ แล้วก็ดึงระดับรายวันด้วยคือราคาร่วงไปอย่างมากเลยนะครับทำให้วันที่ สิบ มกราคมเป็นหรือวันที่ เก้า นะครับ เป็นวันจารึกในอุตสาหกรรมของคริปโตนะครับ หลังจากกลต.ไฟเขียว ก็ต้องคิดว่าทางคุณแกรี่เนี่ยจะต้องโดนเฉ่งนะครับ โดนสภาคองเกรสเฉ่งเนี่ยในช่วงวันที่ ยี่สิบ กว่า ก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ Bitcoin หรือ BTC น่าจะขยับราคาได้ดีนะครับ ก็ ลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็ผลักราคาของ BTC ไปถึง สี่หมื่นแปดพัน เนาะ นะครับ ใช้ได้เลย สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ก็น่าจะเป็น Mid Top Cycle ของรอบนี้ ยี่สิบ กว่าเรามาดูกันอีกที นะครับ หลายคนบอกว่าเดี๋ยวราคาจะร่วงไป สามหมื่น เนี่ย ผมว่าเป็นไปได้ นะครับ มีหลายคนเลยกูรูอะไรออกมานะครับ แต่มันจะลงไปอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เราต้องมาดูเหมือนกัน นะครับ เพราะว่ามันมีหลายปัจจัยที่ ที่ส่งเสริมไม่ยอมที่จะให้ราคาของ BTC มีแต่คนพูดอย่างเงี้ยตั้งแต่เดือนตุลาละ นะครับ สายกราฟสายเทคนิคสายอะไรอย่างเงี้ยออกมาพูดนะ แต่ส่วนตัวผมจากประสบการณ์อย่าเพิ่งไปสรุปอะไรนะครับ แล้วเล่นก็เล่นตามรอบ จะลองจะช็อตตามรอบนะครับ แต่แนะนำว่า ดี ซี เอ ดีกว่า รวยช้ากว่า แต่รวยมากกว่า นะครับ ก็ไว้ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือเรื่องของ ปีเตอร์เชฟ นะครับ ผู้ซื้อ Bitcoin เผอิญมันมีรายการใน ซี เอ็น บี ซี นะครับ ก็เป็นการปรากฏตัวใน ซี เอ็น บี ซี นะ กับคุณมูฮัมหมัด เอล อารัน นะครับ เขาก็ยกย่องนะครับว่านักลงทุนเนี่ย นะครับ เปิดตัว Bitcoin ETF จำนวน สิบเอ็ด จุด ว่าเป็นก้าวสำคัญของการลงทุนในเงินสกุลดิจิตอล เอล อิหร่านนะครับ เขาก็บอกว่าแนะนำในการพัฒนาช่วยรักษาสถานะของ Bitcoin ให้เป็นสกุลเงินดิจิตอลจริงเพียงเล็กน้อย นะครับ แต่ปัญหาคือว่ามันดึงดูดความสนใจของคุณปีเตอร์เชฟ นะครับ เพราะแกเป็นคนสาย short อยู่แล้ว นะครับ แกก็โพสต์ในหรืออภิปรายใน X อย่างรวดเร็วนะครับ บอกหาก Bitcoin ไม่ใช่สกุลเงินดิจิตอล แล้วผู้ซื้อ อี ที เอฟ ลงทุนในอะไรกันแน่ ชิป ก็ทำการครุ่นคิดใน ประเด็นนี้นะปีเตอร์ชิปก็โพสต์ใน X วันที่ สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Bitcoin ใกล้ เข้าเป็นสกุลเงินดิจิตอลจริงมากขึ้น แต่การมาของ Spot Bitcoin ETF เนี่ย คุณลงทุนในอะไร นะครับ คือคุณมองว่า Bitcoin เป็น Asset จริงๆหรือเปล่า นะครับ หรือเป็นแค่การเก็งกำไร อ่ะ ว่ากันนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของคุณปีเตอร์เชฟ นะ แล้วก็มีข่าวของอลิซาเบธ อลิซาเบธ วอร์เรน นะครับ เขาก็ออกมาอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องของ อี ที เอฟ ผ่านแล้วบอกเอ้ย Bitcoin Spot ETF เป็นเรื่องของการฟอกเงินหรือเปล่า โอ้ผมฟังแล้วหิวแสงมากเลยนะ นะครับ คือโดนเขาจ้างมานะครับ แล้วไม่มีการศึกษาไม่มีการวิเคราะห์ไม่มีการเอาสมองใส่เข้าไปในหัวนะ นะครับ ซึ่งปากมันไวกว่าสมองอ่ะผมว่านะนะครับ Spot Bitcoin ETF นะครับมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการฟอกเงินแล้วปัญหาคือนักลงทุนสถาบันนะเข้ามาแบบนั้นนะครับ เขาก็ลงทุนใน Bitcoin นะครับ เขาเชื่อว่ามันเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลเป็น asset จริงๆนะครับ ปัญหาคือเรื่องของการฟอกเงินอ่ะ มันก็มาหลายรูปแบบ ดอลลาร์ก็ใช่นะครับ เงินยูโรก็ใช่ เงินหยวนก็ใช่ อสังหาก็ใช่ อะไรก็ใช่หมด สามารถเอามาเอาไปฟอกเงินได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่า Bitcoin เพิ่งเกิดมาสิบกว่าปีนะครับ จริงๆเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยมันมีมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ถึงสามร้อยปี ก็ไม่รู้เอาอะไรออกมาคิดออกมาพูดหิวแสงหรือเปล่านะครับ พยายามพูดเรื่องของ Bitcoin ETF อ่ะให้ให้ราคามันต่ำลงนะครับ จริงๆควรจะใช้ประเด็นอื่น อย่างวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับ คือเรื่องของสงครามนะครับ อันนี้ผมอ่านแต่หัวข้อนะ สหรัฐและอังกฤษนะครับ เปิดฉากถล่มฮูติ ราคาน้ำมันพุ่ง เอาแล้วแหละนะครับ ขณะนี้ ถ้าเกิดย้อนไปเรื่องของ ซี พี ไอ เนี่ย เมื่อคืนนะครับ ก็ปรากฏออกมาคือ สามจุดสี่ นะครับ สูงกว่าคาดการณ์ คาดการณ์ไว้ประมาณ สามจุดสอง นะครับ แบบชนเดือนชนเดือนนะนะ นะครับ อันนี้เขานับตั้งแต่เดือนธันวาคม ก็ผลปรากฏว่า ตัวเลขเนี่ย มันออกมาทางพวก Access นะครับ หรือสินทรัพย์เก็งกำไรได้เปรียบนะครับ แล้วไอ้ตัวเลขพวกนี้มันจะมีการตัดสินใจของ Federal Reserve หรือคุณโจเรม พาวเวลด้วยนะครับว่าปีนี้คุณจะต้องมีการปล่อยนะครับ flow เรื่องของอดอกเบี้ยเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดตัวเลขเป็นใจมากๆ ก็มีบางบางสายเขาบอกว่าหกครั้งนะครับ แต่บางสายเนี่ยไม่ใช่คือบอกว่าเอ้ยอเมริกาคงไม่ปล่อยหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดตัวเลขออกมาในฝั่งของดอลลาร์ได้เปรียบก็จะประมาณสามครั้งใช่ไหมแต่ส่วนตัวผมอะ เออ ก็น่าดูเหมือนกันนะครับ ว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยเขาจะคุมดอกเบี้ยได้หรือเปล่า ประมาณนั้นนะครับ ผมว่าเป็นเพราะการเลือกตั้งส่วนใหญ่คนไม่ค่อยไม่ค่อยมายเรื่องดอกแล้ว บอกจะเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วนะครับ คุณจะขึ้นดอก ก็ ขึ้นต่อไปคุณจะได้ คุณจะได้คะแนนเสียงจากประชาชนหรือเปล่า นะครับ เนาะถ้าเกิดไบเดนขึ้นต่อไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆนะ พอมาถึงที่จะต้องเลือกหรือว่า ลงคะแนนเสียงนะครับ ไม่ยอมปล่อยสักที เดี๋ยวมันก็ได้โดน นะครับผมเชื่องั้นเลย นะครับ หรือได้โดนแน่ๆนะครับสาปส่ง แถมดีไม่ดี ไบเดนอาจจะแพ้ขาด ครั้งที่แล้วคะแนนใกล้กับทรัมป์ ครั้งนี้ ผู้สมัครนะครับอีกฝั่งหนึ่งของพรรครีพับลิกันเนี่ย เราต้องมาว่ากันว่า ผลมันจะออกมาเป็นยังไง คุณโรเบิร์ตคิโยสกินะครับผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูก นะครับ ก็ ช่วงนี้นะใครสนใจ เอ็น เอฟ ที ของ Manny Pacquaio นะบอกว่าจะต่อยกับบัวขาวนะครับในช่วงเดือนเมษายน ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับถ้าสนใจผมก็ จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ละกัน นะครับก็สามารถเข้าไปในกลุ่ม แล้วก็พูดคุยกันได้ นะครับ ก็มาโปรโมท เอ็น เอฟ ที ของ Manny Pacquaio ผมก็ซื้อไว้ละ นะครับก็เตรียมตัวจะปล่อยเดือนเมษายน ราคาตอนนี้ยังต้นน้ำอยู่ยังถูกอยู่ นะครับคล้ายๆกับตัวของแกรี่นะครับ เอ็น เอฟ ที ของ BRC ยี่สิบ ในเครือข่ายของ Bitcoin ก็เปิดออกมาแล้วนะครับ เป็นคอลเลกชันของ Gary Gensler เลย นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำช่องทาง เอ็น เอฟ ที ให้ตัวพวกตัวนี้นะครับ คุณโรเบิร์ตคิโยสกิเขาบอกว่า ใน สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ระบุไว้ใน X นะครับผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูก Bitcoin Spot ETF ผ่านแล้วตอนนี้ นะครับแต่ว่า ปัญหาคือ Federal Reserve เนี่ย นะครับ เขาก็มี ปริญญาเอกนะครับในสถาบันของรัฐนะครับและ และกลุ่มคนพวกนี้เขาก็จะบริหารในเศรษฐกิจ นะครับเขาบอกว่าปริญญาเป็นสิ่งสำคัญหรือเปล่า นะครับโอ้มีกูรูมีอะไรมากมายออกมาวิเคราะห์นั้นวิเคราะห์นู้น นะครับ แล้วยังตอบไม่ได้เลยว่าตอนนี้ สหรัฐอเมริกาและทั่วโลกอยู่ในสภาวะเงินฝืดหรือเงินเฟ้อ คุณตอบไม่ได้ นะครับ ว่าตอนนี้เป็นอะไรกันแน่ ถ้าเกิดเป็นพูดภาษาแบบนักลงทุนตาดำๆแบบชาวบ้านของเราก็ มันทั้งสองอย่างแหละ ทั้งฝืดทั้งเฟ้อ นะครับ ใช่ไหม นะครับ คุณต้องการที่จะคุม เงินเฟ้อก็ทำให้เงินฝืดมากๆ ไม่ได้รักษา balance อะไรพวกนี้ นะครับ เขาบอกยังไง เขามั่นใจใน BTC หรือ Bitcoin นะครับ Bitcoin จะเพิ่มเป็นห้า ห้าเท่าเลย นะครับ แล้วคุณจะทำอะไร เพิ่มขึ้นแน่ โอเคนะ ข- ข้อมูลของ ของ โรเบิร์ต คุณโรเบิร์ต กิยาสกิมีอยู่ประมาณนี้ นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นโพสต์ใน X นะครับ หรือ Twitter ของ การบริการของการเงิน จี โอ พี จี โอ พี นะครับ หรือ Financial ซี เอ็ม ที อี ในวันที่ สิบ มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยคุณ แพทริก แมคเฮนรี่ ตอนนี้ก็เป็น ว่าที่นะครับ คือเข้ามาดู ตำแหน่ง นะครับ ทางการเงินของสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานคณะกรรม กรรมการบริการนะครับ ทางการเงินผู้ทสภาผู้แทนราษฎรแห่งสหรัฐอเมริกา และเป็นหนึ่งในบุคคลที่โปรเรื่องของ Bitcoin หรือ BTC มากที่สุด นะครับ และก็แถลงการเกี่ยวกับเงินสกุลดิจิตอล แล้วก็เรื่องของ Spot Bitcoin ETF นะครับ หลังจาก SEC ตัดสินใจนะครับ ที่จะ Approve ให้ Spot Bitcoin ETF ผ่าน นะครับ อันนี้ก็บอกว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ นะครับ ฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ที่ทุกคนเนี่ย จะเข้าสู่ในยุคของ การเงินแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็เป็น ดิจิตอลที่ถูกพัฒนาเกิดขึ้นนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้ มาต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นเกือบข่าวสุดท้ายแล้วจาก Cointelegraph นะครับ เขาก็ชี้ไปเห็นเรื่องของการแย่งซีนของ BTC กับ Ethereum นะครับ คือจริงๆ Ethereum เนี่ยมีโมเมนตัมเป็น bullish ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ หลังจาก Bitcoin ETF ผ่านเนี่ย Ethereum มาทรงดีตลอด นะครับ แต่ Bitcoin เนี่ย ลูกผีลูกคนนะครับ ขึ้นตามการเก็งกำไร เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้เหมือน Bitcoin มันต้องการแย่งซีน Ethereum นะครับ แล้วก็ต้องทำการทำอะไรสักอย่างเนื่องจากค่า ซี พี ไอ ก็ออกมาแล้วนะครับว่า ผลดีต่อ BTC สินทรัพย์เสี่ยงแน่นอน นะครับ ณ ตอนนี้มีข้อมูลเดียวนะ นะครับ ฉะนั้น มันขโมยความสนใจ นะครับ รวมถึงคุณแกรี่เกนเซอร์เนี่ย ก็ออกมาบอกว่าแหม นะครับ Bitcoin ETF ผ่านแล้วนะครับ ส่วนเหรียญตัวรองๆอย่าง Ethereum หรือตัวรองๆตัวอื่นที่เขามีการ คุยโม้กันเรื่องของ เอ็กซ์ อาร์ พี Spot ETF นะครับ บอกต่ำลงกว่า Bitcoin ตรงนั้นอ่ะ ผมจะไม่ให้ผ่านหรอก ลองดู นะครับ แกก็พูดไว้ประมาณนี้นะครับ หมายถึงแพ้แล้วพานนะนะ พยายามเต็มที่พยายามทุกอย่างที่ จะให้ตัวเองได้เปรียบที่สุดนะครับ ในการพูดนะครับ เพื่อจะ ไป สู่เหรียญ ที่ตัวเองดูแลอยู่และได้ผลประโยชน์จริงๆนะครับ และเรามาข่าวสุดท้ายด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นข่าวของทางฮ่องกง นะครับ ก็มีบัญญัติกฎหมายเรียกร้องเกี่ยวกับการดำเนินการอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับ การพบประไฟเขียวนะครับของ Bitcoin ETF นะครับ เตรียมที่จะให้ผ่าน อันนี้ก็เป็นจอห์นนี่ เอ็น จี นะ สมาชิกของสภานิติบัญญัติของฮ่องกงเขียนไว้วันที่ ไว้ใน X นะครับ ฮ่องกงควรเป็นผู้นำในการฟื้น ในพื้นที่คริปโตด้วยการส่งเสริมนวัตกรรม คืออเมริกาไปเขาก็จะพยายามตามนะครับ แล้วก็ฮ่องกงเป็นศูนย์กลางของเอเชียด้วย นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมได้อ่านข่าว ใครได้ตามข่าวของลูน่า ก็จะ มีการพูดถึงเรื่องของ Hashkey Group โฆษกเขาออกมาบอกนะครับว่าฮ่องกงเนี่ย มีประมาณ หก หรือ เจ็ด แห่งละ เกี่ยวกับสถาบันการเงินที่ จะอนุมัติ Spot Bitcoin ETF นะครับ และเขาก็พยายามที่จะเสริม ความแข็งแกร่งของฮ่องกง คนนี้ชื่อ ริเวโอเวิงนะครับ ซี อี โอ ของ เอช จี เขาก็พูดเอาไว้นะครับ ตอนนี้กองทุนมี สิบ รายแล้ว เมื่อวานแค่ เจ็ด ราย นะครับ ดังนั้น เอ็น จี ก็เรียกร้องให้รัฐบาลฮ่องกงศึกษาเกี่ยวกับคริปโตด้วย นะครับ และ การอนุมัติ Spot Bitcoin ETF ใกล้เข้ามาแล้ว และกำลังจะผ่าน นะครับ ข้อมูลโดยทั่วไป ของฝั่งของเหรียญ BRC ยี่สิบ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะในการสมัคร นะครับ กระดาน Exchange OKX นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็เก็บ BRC 20 ด้วยกันนะครับ ก็จะมีเหรียญเล็กอะไรพวกนี้ เพราะเมื่อวานเนี่ยผมก็ทำข่าวแล้วว่า พวกเหรียญอย่าง Audi กับ Sats อ่ะหรือ Satoshi นะครับ เขามีการ เริ่มแล้วนะครับ ที่จะเข้าไปสู่ในเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ ให้มาถูกเรื่องของการชำระเงิน นะครับ ราคาก็ไปแน่นอน ตามอุปทานตามกำลังของพวกเขานะ ผมว่าไปแน่นะครับ ข้อมูลโดยทั่วไป ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน เราก็ฝากทุกท่านที่จะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือหลายกลุ่ม นะทั้งกลุ่ม BRC 20 Mission New Moon VIP นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ และก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน โอเค สำหรับวันนี้เราก็หวังว่าเหรียญในเครือ BRC 20 จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้